สวัสดีครับ สวัสดีวันฝนตกครับวันนี้ที่อุบลราชธานีนะครับ กับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงนะครับ วันนี้ก็มาถึงอีกหนึ่งเซตนะครับครับสำหรับมินิ TD สิบสองคูณแปดเป็นสินค้ามือสองวันนี้ครับนี่ก็ ทยอยเข้ามาแล้วก็พรุ่งนี้เช้าก็จะเป็นชุดอ่า ยี่สิบสี่คูณสิบหก แล้วก็ ช่วงเที่ยงก็เป็นยี่สิบสี่คูณ อ่าสิบหก ทั้งสองเซตพรุ่งนี้นะครับ แต่เซตสี่สิบคูณ อ่ายี่สิบสี่ก็ทยอยมาถึงนะครับสำหรับชุดเครื่องเสียงระบบไฟแสงสีอุปกรณ์ต่างๆฝากติดตามมากันแล้วกันนะครับทยอยเข้ามายามเช้าๆโปรดีทีเด็ดอุปกรณ์ต่างๆครับ
เมื่อเราอยู่หนารถ
อาจารย์ดิมเริ่มแน่นยังอาจารย์ดิม
เริ่มแล้วครับผม
<laughs> เนี่ยบรรยากาศพื้นที่ครับมีสินค้าอัปเดตเข้ามาทุกวันครับ
เริ่มแน่นแล้วครับ
อุปกรณ์ต่างๆครับทยอย ครับ อุปกรณ์ต่างๆนะฝากติดตามกันแล้วกันนะครับโปรดีทีเด็ดวันฝนตกครับวันนี้
ก็ฟังสุดท้ายแล้วเนี่ย
ยี่สิบแปด กันยายนยามเช้า เก้านาฬิกาห้าสิบนาที ที่อุบลราชธานีครับนี่บรรยากาศสินค้าทยอยเช็คสภาพก่อนทำการขายครับ ทุกรายการที่มาที่ร้านเราต้องทำการเช็คสภาพ ตรวจก่อนว่าดอกปกติเดิมทุกอย่างไหมเพราะว่าแอมทุกอย่างไหมแล้วก็เตรียมพร้อมนะครับกับตลาดนัดซุปเปอร์เซียงกงเร็วๆนี้แน่นอนเดี๋ยววันเวลาผมจะแจ้งอีกหนึ่งรอบช่วงนี้ต้องรอสถานการณ์เรื่องฝนฟ้าอากาศก่อนช่วงนี้ครับเนื่องจาก อ่าถ้ามีปัญหาเรื่องสภาพอากาศที่แปรปรวนสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็อาจจะมีปัญหา
ก็เดียวเดียว เลือกหัวมันหักก่อน
เรื่อง ต้นไม้อาจจะ หักล้มหรือว่า
ยกจากไว้ข้างในแปด
หัก ทับสายเคเบิลสายอินเทอร์เน็ตอย่างนี้ก็ทำให้สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่เต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีสภาพอากาศที่
ไหนมันไปทำความสะอาด
อ่าพายุเขาเรียกพายุอะไรนะพายุโนรูใช่ไหม
ครับ
พาพายุโนรู
โอ้ไปเชียงไหนว่าเป็นยังโอ้
ก็จะเข้ามา
โอเคได้แล้วครับ
เข้าที่ ชายฝั่งเวียดนามเมื่อคืนนี้ครับวันหกนาฬิกาก็ตอนนี้กำลังเดินทางมานะติดไฟแดงอยู่ที่ไหนตอนนี้พายุ <laughs> อยู่ที่เรามาทางเวียดนามครับขึ้นดานังนะ
อยู่ที่ลาวครับ
ขึ้นดานัง หมู่เกาะสามสวน <laughs>
บนกอไม่สามส่วนใช่ไหมครับ
มีสามสวนครับเพราะว่าปลูกต้นไม้เยอะ นะครับวันนี้ผมด้วยการติดตามนะครับหนีไว้ถอดดอกสักใบครับเบียดน่าจะประมาณ กี่ใบกะถึงร้อยกว่าไหมนั่นร้อยเจ็ดสิบ
น่าจะร้อยขึ้นครับ
ร้อยขึ้นเนาะ
ใช่ครับมีทั้งตู้ท้องดอกแล้วก็มีทั้งตู้แยกดอก
ร้อยขึ้น ตู้แยกดอกนะครับ
ครับ
พูดอย่างมีเยอะมีเยอะมีเยอะครับเดี๋ยวทยอยเดี๋ยวตลาดนัดซุปเปอร์เชียงกงในเร็วนี้แน่นอนนะผมแจ้งวันเวลาอีกหนึ่งรอบขอให้สถานการณ์พายุคลี่คลายก่อนนะครับช่วงนี้ขอบคุณทุกการติดตามครับช่วงนี้มาถึงแล้วนะสิบหกอ๋อสิบสองคูณ สิบสองคูณสิบสองหรือเปล่า
ครับผม
สิบสองคูณสิบสองมาถึงแล้วนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับฝากด้วยกันแล้วกันนะวันพายุวันฝนนะวันนี้ จอย แอล อี ดี ก็ยังไม่ได้ ไม่ได้ขายยังไม่ได้เช็คสภาพแล้วนี่เพราะว่า สินค้าก็มาเติมไปเรื่อยใช่ไหมกะ
ครับผม
จอยังไม่ได้เช็คใช่ไหมจอนี่
จอนี่ยังครับ
มี พี สี่ แล้วก็ พี หก นะ
ใช่ครับสองรุ่นครับ
สองรุ่นครับรุ่นละอ่า หกเมตรคูณสี่เมตรใช่ไหม ยังไม่ได้เช็คเลยครับจอเพราะว่า สินค้าก็มาเติมเข้ามาเรื่อยๆทุกวันนะครับ
เนี่ยแต่ว่าแชมป์นี่ก็
แล้วก็ พรุ่งนี้จากอ่าจากสระแก้วหนึ่งชุดนะครับ
อยู่หน้าประตู หน้าที่นี่
แล้วก็สระแก้วมาเสร็จก็จะมาที่
นี่เป็นหัวเสียจริงๆ
สระแก้วเสร็จแล้วก็จากอ่า
เสียหายก็ได้
เชียงใหม่อุบลลำพูนอุบลก็จะถึงพรุ่งนี้ครับเพราะว่าจากภาคเหนือจะจะวิ่ง ภาคเหนือนี่จะวิ่งอยู่สองวันนะครับ พอลงเขาในช่วงนี้ฝนฝนตกแรงก็ต้องต้องจอดนอนนะพนักงานเราเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยนะเพราะว่าฝนแรงฝนแรงช่วงนี้ เดี๋ยวสังเกตครับลมเริ่มแรงครับตรงนี้สังเกตนะ ลมเริ่มมาแรงครับตอนนี้สภาพอากาศที่แปรปรวนช่วงนี้ครับนี่ ตู้มือสองในรายละเอียดผมจะมาแจ้งในอ่า ตอนทำความสะอาดเสร็จนะครับแอมน่าจะประมาณเกือบร้อย ถึงร้อยแท่นไหม
แอมอู้เยอะเลยครับ
เยอะกันเยอะเนาะ
ครับผม
เจ้าละยี่สิบ สามสิบ เจ้าละสามสิบแท่น หกเจ็ดแปดชุดใช่ไหมกะ
ใช่ครับ
แปดชุดก็น่าจะเยอะ
กำลังเดินทางมาอีกก็มี
นะครับ เดี๋ยวก็รอให้สภาพอากาศสมบูรณ์ปกติก่อนนะตอนนี้สภาพอากาศยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะวันนี้ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับฝากไว้กันแล้วกันนะครับ อยู่ที่โซนโซนสองก็เยอะแต่เราอยู่เช็คสภาพสินค้าก่อนนะครับขออนุญาตเช็คก่อนเดี๋ยวตลาดนัดวันไหนจะแจ้งหนึ่งรอบขอบคุณทุกการติดตามวันพายุเข้าวันฝนตกนะครับที่อุบลราชธานีขอบคุณทุกการติดตามนะครับสวัสดีครับ